สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ประกาศตามหาคนหายครับ ตามหาคนหายด่วนครับ ใครเจอไอ้เกิบนะครับแปดริ้วนะครับ ช่วยบอกนะครับว่ามีหลายใครหลายคนคิดถึงครับ นะครับ ประกาศตามหาไอ้เกิบครับ ทุกท่าน เกิบหายไปแล้วครับนะครับ เกิบหายแล้วครับ เกิบหายไปแล้วนะครับ หลังจากที่ โดนไอ้ลายฟาดปากครับ มันจะเป็นอย่างนี้ประจำ มันจะเป็นอย่างนี้ประจำสิครับ สังเกตเลยว่า มันจะเป็นอย่างนี้ประจำ ถ้า <coughs> มีประเด็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่กล้าออกมา มันจะหดหัว มันไม่กล้าเลย เห็นไหมครับ ไม่กล้า ไม่กล้าใครสิครับ หดหัวอยู่แต่ในรู นะครับ หดหัวแต่อยู่แต่ในรู ไม่กล้ากับใครเลย แม้แต่เดียว หายไปแล้วครับ ประกาศตามหาคนหายด่วนครับนะ ประกาศตามหาคนหายด่วน เนื่องจากนะครับทางบ้านทางครอบครัวให้อภัยแล้วนะครับนะ กลับบ้านมาซะ ทางครอบครัวให้อภัยแล้ว กลับบ้านมาด่วน นะครับนะ นี่คือไอ้เกิบ นี่คือไอ้เกิบ นะครับ ยามศึก เราหลบ ยามสงบ ไอ้เคียนี่โผล่ ครับ นี่คือไอ้เกิบครับ นี่คือสันดานธาตุแท้ของมัน FC เห็นไหมครับ หายเงียบกริบเขากลีบเมฆ ส้นตีนนะหมา นะครับ ไม่กล้าครับ ไม่กล้าไก่ลาย ลองดิ ลองกล้าไก่ลายดิ ไอ้ลายฉะเสียหมาเลยนะ ผมบอกเลยให้ ไม่กล้าแผลเยอะไงครับ แผลเยอะ ไม่กล้าเงียบกริบหายกริบ โอ้ไอ้ลายประกาศศึกขนาดนี้เป็นกูกูสวนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ขี้ขลาดเห็นไหมครับ ขี้ขลาดยิ่งอดทนหายไปแล้วครับทุกคน นะครับยิ่งอดทนหายไม่กล้านะครับ เหยียบกีบหายเขากีบเมฆครับ นี่คือสันดานของไอ้เกิบ นะครับ ไม่กล้ากับใคร ไม่กล้านู่นไม่กล้านี่มันไม่กล้าใครหรอกนะครับ มันแผ่มันเยอะเรื่องการเงินหลังบ้านมันเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เมย์ เชื่อผมดิ ไม่กล้า พวกนี้ไม่มีเรื่องการเงินกันเรื่องการหลังบ้านกันเรื่องหลอก FC กันแม่คนนั้นโอนให้แม่คนนี้โอนให้มันเยอะ กลวยลายแฉคลิปเสียงครับเรื่องของเรื่องคือกลวยลายแฉคลิปเสียงไงเข้าใจปะ คงจะด่าหน้ากากไว้อะดูทรงแล้วเนี่ย กลวยลายแฉคลิปเสียงไง ไม่กล้าไงเข้าใจปะเปิดไปเลยนะจริงเปิดสิคือตอนนี้ไอ้ลายมันถือไพ่เหนือฝ่ายเกิบ ไอ้ลายเนี่ยมันมีคลิปเสียงที่ไอ้เกิบเนี่ย นะครับไอ้เกิบเนี่ย ด่าคนนู้นด่าคนนี้ ก็เรื่องป่ามงเรื่องป่าไม้ไอ้ลายมี ทุกคน เชื่อป่ะว่าไอ้ลายมี นะครับ ไอ้ลายมี นะครับ เพราะอะไรพี่ครับ เพราะว่า ไอ้ลายเนี่ยมันกุมความลับอะไรไว้เต็มเลยทั้งคลิปทรงคลิปเสียง นะครับ ทั้งคลิปทรงทั้งคลิปเสียงทั้งอะไรมากมาย ไอ้ลายมันมีครับมันมีเยอะ นะครับแล้วแชทเชิร์ตเนี่ยที่ด่านู้นด่าคนนี้เนี่ยเผื่อมีแชทด่าอีดำอีกด้วย มีคลิปด่าอีดำอีกด้วยเชื่อผมดิมี แล้วก็เรื่องคดีป่าไม้มีมันโถมันบันทึกเสียงไอ้ลายเนี่ยมันชอบบันทึกเสียง ไอ้เกิบเลยไม่กล้าไงใช่ปะเกิบไม่กล้าเลย ไม่เอะไม่อะไรตอนนี้คือมันเป็นอย่างนี้กับ FC เข้าใจผมยัง ผมจะบอก FC แม่ๆไว้นะ ผมจะบอก FC แม่ๆไว้นะว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ ไอ้เชี่ยนี่ฉลาดสุด จำไว้นะ ยามกินกินด้วยกัน นะครับยามขอขอด้วยกันยามมีเรื่องไอ้เฮียนี่หายหัวจ้อม นี่คือสันดานของไอ้เกิบ นะครับ ใช่ไหมสิ นี่คือสันดานของไอ้เกิบทุกคนเข้าใจยัง นะครับ สันดานเชื่อๆไอ้เหี้ย ใจแม่งอันเนี้ย จริงใจแค่เนี้ย ใจมด ทุกคน ไอ้ลายคุมไอ้ลายตัวนี้นะมันคุมคลิปลับ ของไอ้เกิบอยู่ นะ จริงมันมีคลิปเสียง ไอ้เกิบเลยไม่กล้า นะครับ ไอ้เกิบเลยไม่กล้านี่คือสันดานของ ไอ้เกิบครับ นะครับ คือตอนนี้นะครับไอ้เกิบรู้ตัวเองเพียงพำแล้ว เพียงพำแล้ว นะครับ รู้แล้วตัวเองเพียงพำแล้ว ออกหมายไหนไม่ได้ก็เลยออกลูกนิ่งไว้ก่อน นะครับ นี่ครับนี่คือสันดานของไอ้เกิบ ไม่กล้าครับไม่กล้าไกลลายไม่กล้ากับหน้ากากเลยไม่กล้าใครงั้นเลยแค่ไม่กล้าเลย จริงนี่คือไอ้เกิบ FC สังเกตเถอะ นะครับไอ้เฮียนี่ชอบยืมมือคนอื่น จริง ชอบยืมมือคนอื่น ฆ่ากันตัวเองแม่ง ที่ขาดหดแต่อยู่ในรู นะครับ ไอ้ลายมันก็มีคลิปลับแหละ จริงไหมเกิบ มึงไปนินทาใครไว้หลังบ้านนะ ฮะนินทาไอ้ดำ นินทาหน้ากากนินทาใครไว้หลังบ้านนะเรื่องป่าไม้อะไรพวกนี้มึงไปนินทาอะไรกับ ไอ้ลายนะ ฮะ เอามาตอบดิ ตอนนี้ด่ามันไปมันก็ไม่ตอนนี้มันด่ามันไปมันก็ไม่สนใจหรอกไอ้เกิบอ่ะจริง จริงไอ้เหี้ยนี่มัน เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยมีกระแสก็ออกมา กระแสของมันคือหากินอย่างเดียวตอนเนี้ย คือป่าละเมาะ พูดได้แค่ป่าละเมาะ ส่วนเรื่องอื่นเงียบกริบ เรื่องอื่นไม่กล้าเลยเงียบกริบ นะครับ นี่แหละครับสันดานไอ้เกิบรู้กันหรือยัง ใครจะคบคบกูไม่คบไอ้เฮี้ยนี่ไม่เอาใคร นะครับไอ้เฮี้ยนี่ไม่เอาใคร นะครับออกลูกบุยบุย นะครับออกลูกบุยบุย ชาติหมาไอสัตว์ นะครับยามสงบ เราล่าเริง ยามรบเรานิ่งเราเงียบกิ๊บกูเงียบก่อนดีฝ่า กูเงียบดีฝ่ากูอยู่ไม่ได้แล้วกูเงียบดีฝ่า นะครับนี่คือไอ้เกิบแปดริ้วในฐานเรื่องนี้ครับ นี่คือสัญชาตญาณของ หมาเกิบครับนะ นะครับนะ โอเคสิครับมากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้อร่อยมากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เด็ด นะเด็ดในย่านแปดน้ำ เฮ้ยเหนื่อยใจครับนะตามหาหน่อยนะ FC ครับ